วันนี้เราจะมาเป็นบอดี้การ์ดให้กับน้องไดเม่ดูสิใครมันจะเก่งกว่ากัน
เหมยลี่อยู่แล้วค่ะทุกคนเนี่ยเหมยลี่แต่งเต็มขนาดนี้
เฮ้ยคือ โอ้ดูรองเท้า
แค่ในบ้านทุกคนนอกบ้านเราจะใส่จัดเต็ม
ก็ต้องเป็นพี่สิที่เป็นบอดี้การ์ดยังไงพี่ก็ต้องดูแลน้องไดเม่ได้ดีกว่า
ที่ผ่านมาไม่เคยได้เรื่องเลยทุกคนคอยดูนะเหมยลี่ทำได้ดีกว่าแน่นอนแล้วทุกคนตัดสินในคลิปได้เลยว่าใครดูแลได้ดีกว่ากัน ไอเค พี่เอิ
สวัสดีครับ
ญ
อะไร
โอ้ย
พี่เอิญวันนี้พี่เอิญวางใจได้เลยวันนี้เหมยลี่กับบริการจะมาดูแลน้องไดเม่เองแบบแข่งกันเลย
จะมาดูได้ <laughs> ดูแลน้องไดเม่หนึ่งวันเลย
พักค่ะ
พักทำไม
ดูแลตัวเองยังไม่ได้เลยจะมาดูแลลูกเรา
ได้เชื่อใจหนูถ้าดูแลไม่ดีพี่ไล่คนใดคนหนึ่งออกเลย
อืม
โอเคนะ
และถ้าไม่ดีทั้งสองพี่จะไล่ออกทั้งสองคน
ไม่พี่ต้องเลือกคนเดียวเพราะฉะนั้น
อุ้ย
ได้ทั้งสองคนไม่
แล้วคนนั้นต้องไม่ใช่เหมยลี่ค่ะทุกคน
ไม่
มาเพราะฉะนั้นมามาผมก่อน
จะไล่ออกทั้งสองคน เออใจเย็นๆใจเย็นๆ
มาผมก่อน
เลย
ใจเย็นๆเอ้
ผมก่อน
ยใจเย็นๆนี่ลูกฉันใจเย็นๆลูกฉันลูกฉันลูกฉันแกจะไปทำอะไรกับลูกฉันบ้าง
มาก่อน อุ้ยเอา
จะดูแลชงนมพานอนนะคะเล่านิทานเล็ดเข็นรถเข็นตุ้นตุ้นตุ้น
จะดูแลอย่างดีหมดครับ อืมเล่านิทาน
แน่ใจนะ
ถ้าเปิดก็จะพาไปหาหมอทันทีเลย
ในใจ ได้
ใช่ครับ
อะไรคะหมอเดี๋ยวแม่พาไปเอง
เพราะฉะนั้นมอบใจ ไว้วางใจ
ไม่ไม่เป็นไรถ้าเป็นอะไรเดี๋ยวเหมยลี่พาไปแบบทุกระดับประทับใจเอง
โอเคค่อยๆอุ้มนี่วันนี้มันมีประชุมงานเฉยๆนะถ้าไม่มีประชุมงานไม่ฝากสองคนนี้แน่
ใช่พี่เอิญไม่ว่างก็วางใจได้เลยนะคะเดี๋ยวดูแลเอง
ดูแลดีๆนะเว้ย
โอ้โห
ได้ไปทุกคน
โอ้ มา
ตอนนี้น้องร้องหนักมาก
ต้องรีบชงนมแล้วเนี่ยนี่
ไม่ได้ชงอะไรน้องต้องกินนมจากเต้า
เอา
นี่ทุกคนตอนนี้น้องกำลังกินสองออนนะคะก็คือหกสิบตอนนี้นะ
นี่คือนมของคุณเอิญเหรอ
ต้องตอนนี้น้องร้องหนักมาก
เอา อะไรเนี่ย
ตอนนี้น้องร้องงอแงมากคือเหมือนน้องเพิ่งตื่นแล้วก็แบบเหมือนภาวะหิวแล้วไหมคะวิแล้วดูดูน้องอ่ะ
เดี๋ยว แล้วนมอุ่นหรือยังเช็คเช็คก่อนนะเวลาจะเอาให้นม
เช็คแล้วจ้า
เช็คแล้ว อย่าไปจับอย่างนั้นสิ
อ่ะยาย ยายเช็คให้หนู
สกปรก
เอา
เอา
ลืม <laughs> เอา
เดี๋ยวบอกว่าเช็คแล้ว
ได้ไหม
อ่าไม่รู้สึกเลย ได้ได้
ไม่ร้อนเกินไปนะ
เอา ยังไม่รู้สึกเลยอ่ะได้ได้ได้คืออะไร
มันมันไม่ร้อนมันไม่ร้อนเอาเลย
เดี๋ยวนะ
นี่น้องกำลัง
คือจะป้อนให้น้องได้คือต้องเป็นอุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับทุกคน
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เหมยลี่เช็คแล้วบริการ
คือจะให้ร้อนมากไม่ได้
ไม่หลานป้า วันนี้ป้าจะดูแลน้องไดมี่นะคะ
อ่า รับ เอารับเอา อ่าเอาเข้าตัก จับขวดพอตั้งพอตั้งขึ้น
โอ้ จับขวดด้วยจับขวดด้วย
แป๊บหนึ่งล่ะ
อ่า มา
เออ
อ่าเอาไปเลี้ยงเลย
เอา
นี
คือคือปล่อยยายนะทุกคนคืออยากให้ยายจะพักผ่อนแล้ว
่ แบบบาง บางบางทีก็ไม่รู้ว่าน้องจะหลับไหมหรือว่าจะเล่นใช่ไหมยาย
เอาเพิ่งตื่น
ดูมองกล้องด้วยนะทุกคนนี่
เออแล้วคือ
เหมือนรู้อ่ะ ดูดูดูอุ้ยอุน่ะสู้กล้องด้วย เฮ้ยไปเองค่ะ กินเยอะๆนะคะ ตอนนี้เดมี่กินนมหมดแล
ไดเม่กินหมดแล้วดูสิ
้วโอ้โห
อืม
ต่อไปต้องจับน้องเลยนะคะ
อ่า เพราะไม่งั้นน้องจะ
อ้ ย
ขึ้นไส้นะน้องจะอ้วกออก่
ใช
นี่โอ้
โอ้โห
เอา
น่าจะต้องจับใส่อันนี้ มา
มาเอาขึ้นหน้าน้องดีๆหน่อยขึ้นมาอีกหน่อยกินอิ่มเลยใช่ไหมคะ
อึบ ตอนนี้หน้าหน้าน้องเป็นยังไงทุกคน
น้องกำลังงงๆ
ทุกคนเห็นไหม
อะไร อุ้ย
<laughs>
ไม่ได้ทำไม่ดีอ่ะดูดูทุกคน
น้องอันนี้ไง ไม่มันดีนะน้องได้เอาออกมา
น้องอาจจะกินเยอะเกินไปเนาะ
เอาทิชชู่มาเช็ดให้หน่อยพี่กาเช็ดปากน้องหน่อยนะ
อ๋อไหน
อ่ะเช็ดปากน้องก่อนนะคะ
ช่วยฝากน้องก่อนนะโอ้
โอ้ย
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเคโอ้ย
อืมเช็ดดีๆ
นี่คือรถของน้องไดเม่นี่ แล้วก็จะมีโมบายแบบนี้ด้วย ฟงฟิงฟงฟิง นี่เสริมทักษะการเรียนรู้นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะรับหน้าที่เข็นน้องนะครับ
แล้วดูคุณยาย เวลาพักผ่อน
คุณยายได้เวลาพักผ่อนแล้วคือพวกเราพวกเรามาดูแลแทนไง
ใช่ให้ยายได้พักผ่อน
อืม รถเข็นในตัวนี้ก็คือมัน
ทำไม
หมุนดีมากดูดิหมุนให้ดูหมุนให้ดู
จริงเหรอ ตอนนี้อารมณ์ดีอยู่นะคะทุกคน่ค่ะ
นี อารมณ์ดี
เดี๋ยวรอดูตอนอารมณ์ไม่ดีเป็นยังไงขอดู
เออ อย่าให้ลมณ์ไม่ดีเถอะเวก้า
ดูแลไดเม่เป็นไงบ้าง
โอ้ดูแลได้ดีมากแล้วดูบริการนั่งอู้งาน
พี่ประชุมตั้งนานนะเนี่ย
อู้อะไร
ดูดิ ฝุ่นทำเป็นเนียน
พี่ยังประชุมไม่เสร็จเลยนะเนี่ย
นี่
โอ้น้องโดนแกล้งเหรอลูก
หนูอ่ะ ทั้งเป็นคนชงไม่ใช่ชงนมให้นม
แล้วนี่จะจับเลยยังเนี่ย
จับแล้ว
จับเลือแล้ว
ทำไมยังยังดูแบบยังแน่นๆอยู่ดูดิอ้วนแน่น
คือไม่ได้จับเลือด้วยนะคือน้องอ้วกใส่ตรงนี้ด้วย
คือน้องอ่ะ ใช่ออกมาเยอะเพราะน้องกินเยอะพี่กินหมดเลย
ใช่
กินกี่ออนลูก
สององค์ของน้องหมดเลย
สองออนไม่นมเยอะนิดเดียว
ไม่แต่แต่ว่าน้องเพิ่งกินชั่วโมงเดียวแล้วคราวนี้มากินใหม่อีก
โอ้ทวดให้น้องกินต่อเลยเหรอลูก
โอ้ยคือร้อง้
โอ ดูสะอึกสะอึก
ทำไมอยู่กับแม่ร้องอยู่กับป้าไม่ร้อง
อึดอัดแน่เลยมันร้อนทำไมห้องร้อนขนาดนี้เนี่ย
ห้าสี่ไม่ได้ไม่เปิดพัดลม
นั่นน่ะสิบริการไม่ดูแลเลย
ได้กลิ่นนมแม่ไม่ได้เลยลูกเนี่ย
อืม
คือแบบ
อืมเออใครทำน้องอ่ะ
อื
วะ
ม
ใครทำเด็กหัวโล้นคนนี้ ใครทำอ่ะคะ ใครทำอ่ะคะ
เด็กหัวร้อนคนนี้นั่นแหละ
เออ
เฮ้ย
เขาพูดด้วย
หรือเดมี่จะไม่สบายพี่เอิญ
อ๋อ
เออ
อุ้ยหนูหนูว่าต้องพาน้องไปหาหมอแหละ
พักพักพัก
เอา
ไปหาหมอ
ไม่ไม่ปกติ
ไปหาหมอพี่เอิญเป็นนิดเป็นหน่อยไม่ได้นะเด็กต้องรีบไป
อุ้ยไม่ได้แล้วต้องไปเลย
พี่เอิญปะเดี๋ยวน้องสาวไปกับน้องแหละปะ
พาไปหาหมอแล้วเนี่ยครับ
เดี๋ยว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 
ใช่เนี่ยไปตรวจร่างกายอย่างน้อยก็ได้แบบอุ่นใจนะค
เออ
ลูกมามีลูกมามี
ะ ป้าป้าเดี๋ยวเดี๋ยวป้าไปหาหมอเอ้ยเดี๋ยวป้าพาไปหาหมอโอเคนะคะ
ไปไปไป เรานัดหมอไว้แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคไปกันเลยอู้ใจเย็นนะคะไปกันเลย
โอ้ป้าป้าป้า อุ้ยรอระวังบริการ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เจเจ
ขวัญเลยขวัญมาพอดี
นี่โรงพยาบาลอะไรครับเนี่ย
อ่าโรงพยาบาลอะไรวะ
รอมันเด็ก
อ๋อโรงพยาบาลเด็กเลยครับ
โรงพยาบาลเด็ก
โอเค
คนไข้ชื่ออะไรครับ
ฮะผมเหรอครับผมมังกรซังครับไม่ใช่หมายถึงน้องไดเม่
อ๋อ
อ๋อน้องชื่ออะไรครับผม
อ๋อไดเม่ครับโอ้คือแบบ
อือน้องแบบปกติอะน้องไม่ร้องเยอะแต่วันนี้น้องร้องผิดปกติมากก็เลยอยากพามาหาหมอ
เออ แล้วตอนนี้น้องก็เงียบไปแล้วจู่ก็เงียบเลย
วันนี้คุณหมอเข้าไหมคะ
อ๋อต้องถามก่อนครับ
คุณหมออยู่ข้างในใช่ไหมคะ
ครับผม
อ๋อต้องเช็คก่อนก่อนอะไรก่อนไหมครับ
จริงนะ
อ๋อต้องชั่งน้ำหนักก่อนครับ
เออ ชั่งน้ำหนักเฮ้ย
ชั่งน้ำหนักก่อน
อืมน่าจะประมาณห้ากิโลนะครับผม
โอ้ยนี่นี่คุณรู้เลยเหรอว่าน้องน้องหนักเท่าไหร่เนี่ย
ฮะ
ครับผม
โห
รู้ได้ไงอะ
โอ้โหนี่เทพ
ค่อนข้างแบบ professional นิดหนึ่ง professional นิดหนึ่ง
โหโรงพยาบาลนี่ professional มากเลยนะเนี่ย
แรงมากยังไม่ได้วัดอะไรเลย
โห แล้วแล้วคุณหมออยู่ไหนล่ะครับ
อ๋ออยู่ข้างในครับผม
เหรอคะ
อ๋อจะไปตามคุณหมอเหรอครับ
ก็เดี๋ยวไปไปบอกครับ
อ๋อเหรอคะโอเค
ก็เลยครับขอเซ็นก่อนลายเซ็น
ลายเซ็นเหรอครับ
ครับผมลงน้ำก่อน
อ๋อ
อะไรนะ
ลงน้ำ
โอเค ลายเซ็นใช่ไหมครับ
ครับผม
เอ่อ
เดี๋ยวนะ มันอ่านว่าอะไรอ่ะภาษาญี่ปุ่นเหรอคะ
ลายเซ็นเรียบร้อยแล้วครับ ใช่เป็นเอ่อลูกครึ่งญี่ปุ่นครับก็เลยเขียนเป็นชื่อภาษาญี่ปุ่น
อ๋อ
มันอ่านว่าอะไรก็ไม่รู้โอเคคุณหมอคิวว่างมีใช่ไหมคะ
ครับผม
โอเคโรงพยาบาลไม่มีคิวแบบแน่นอะไรใช่ไหม
อ๋อลงมาเพิ่งเปิดครับผม
โอ้โห
อ๋อเพิ่งเปิดเปิดได้เอ่อกี่ปีแล้วครับ
เปิดเลย แต่เราเห็นรีวิวเยอะมากว่าที่นี่คือดูแลทุกระดับประทับใจไอเราก็
เออแล้ว อืม
ด้วยด้วยตัวที่
เดี๋ยวเราแป๊บนึงสงสัยว่าบอกว่าเพิ่งเปิดเปิดได้กี่ปีครับ หนึ่งวัน
ครับผมครับผม
หนึ่งวันท้วนโอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ถือว่าต้อนรับดีเดี๋ยวไปหาคุณหมอข้างในเลยเนาะใช่ไหมอ่ะไปค่ะสรุปใครเป็นคนแผนก
ครับผม ก็เลยนะครับขอ
เดี๋ยวนี้
ต้อนรับไปไหนเอาให้ตก
ขอขออนุญาตนิดนึงขอให้คุณหมอนิดนึง
อ๋อโอเคค่ะได้เลยอ่ะ
พูดนะ
โอเคค่ะ แปลกๆทุกคน
เนี่ยต้องรอคุณหมอแล้วนะ
ทำไมอ่ะทำไมไม่ให้เข้าไปเลยหรือว่ามันจะมีอะไรไหม
เรียบร้อยแล้วผมเสร็จแล้ว
เรียบร้อยเหรอคะเอ๊ะเอ๊ะ
อ้าว เดี๋ยว
มึงใครเนี่ย
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ คุณหมอทำไมหน้าตาคุณคุณจังครับ
เออ โอ้
เสร็จแล้วผมเสร็จแล้ว
เหมือนเดี๋ยวนะคุณคุณหมอ
เดี๋ยวนะใช่ใช่คนที่อยู่
คุณหมอมันเจอกันเมื่อกี้นี้เลยเอ้ยไม่ใช่เหมือน
เออ หรือว่าเขาแฝดหรือเปล่ามีแฝดไหมคะ
มีครับผม
อ๋อแฝดนี่เองโอเคมาเดี๋ยวเตรียมเข้าตรวจเลยไหม
อ๋อเป็นแฝดเหรอ
เอาตรวจเลยครับผม
อ่า
เอารอใส่นี่
เริ่มเริ่ม
<laughs> ขอดีๆนะ
ไม่ได้
เช็คโอเคโอ้เป็นไงบ้างครับน้องเป็นอาการอะไรบ้างไม่ใช่สิน้อง
คะหมอ หมายถึงนี่ค่ะน้องเดมี่ด้วยที่ว่าตอนนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่เขาไม่ว่างที่จะพามาหาหมอ
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว นี่คือเช็คอะไรทำไมเช็คที่หัวน้อง
เช็คการนี่ครับความคิด
ความคิด
ความคิด
สรุปคือน้อง
ไม่มีสมองไม่มีสมอง
มีมีครับมี
มีใช่ไหมคะ
โอเค
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
น้องปู
อ๋อ
โป๊ะโป๊ะโป๊ะ
โอ้ไม่ได้ไม่ได้
น้องปู
ต้องเช็คกันก่อนกระดูกกล้ามหัว
โอเคค่ะ
อ๋อกล้ามหัว คือคนเรามีกล้ามหัวด้วย
อ่ะ
ไม่ได้เช็คกระดูกคอนิดนึงว่ามีความยืดหยุ่นแค่ไหน
โอเคค่ะอู้
อ๋อโอเค โอ้โห
โอ้
โอ้โห
สามร้อยหกสิบแล้วค่ะ
ยืดหยุ่นมากครับ
ผีหลอกวิญญาณหลอน หนีไปไหนไม่รอดหรอก
โอ้
จับก่อนจับก่อนจับก่อน
ยืดหยุ่นมากเลยใช่ไหมเนี่ย
โอ้
โอเคโอเค
เดบิตเดบิต
โอ้
โหเดี๋ยวนะ
โอเคนะคะ
จะหมุนน้องอย่างนี้เลยเหรอ
ครับผม
เฮ้ย
น้องก็เป็นยังไงเหรอครับเนี่ย
เป็นกายกายภาพบำบัดครับผม
ให้ยังบัตรใช่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมอน้องเดี๋ยว
ฮะ ไม่ได้
ชิบหายหมดแล้ว
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวคุณหมอทำอะไรกับน้องเนมี่ครับเนี่ย
อุ้ย อุ้ยน้องโอเคไหมคะ
เดี๋ยวนะ
อะไรไม่ได้
อุ้ย
ช่วยกูด้วย ช่วยกูเถอะครับ
โอเคโอ้โหเมื่อกี้คุณหมอทำอะไรลงไปเนี่ยผมตื่นเต้นหมดเลยเนี่ย
โอ้ โอ้ ไม่บริการทำดีๆ
ไม่ทำ
พี่เอิญพี่คิวอุตส่าห์ฝังฟังฝากฟังเรา
ฝาก ฝังฝังเลยเหรอ ฝากฝังฝากฝังน้อง
ฝากให้เราได้มาดูแลน้องเราก็ต้องดูแลดีๆคุณหมอก็ต้องเป็นคุณหมอดี
อ๋อโอเคแล้วทำไมเราเลือกมาโรงพยาบาลนี้เนี่ย
ๆไม่รู้แต่ว่าน้องต้องตรวจอะไรอีกไหมคะน้องโอเคไหม
แต่ต้องฉีดยาครับนี่
ฉีดยาเหรอคะอ่ะค่ะ
ฉีดยาโอ้โห
โอเคฉีดยาฉีดยาได้เลยค่ะ
ฉีดยาได้ใช่ไหมเนี่ย
ตาน่าเกลียดมากค่ะ
เข็มอยู่ไหน
คุณหมอคุณหมอไม่รู้ได้ไงว่าเข็มอยู่ นี่คุณหมอมันจริงไหมนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวนะ อะไรฉีดเมื่อกี้คะ
โอ้โหคือยาแรงมากคือพุ่ง
เลยเหรอ
พุ่งติดเพดานเลย
จะฉีดตรงไหนคะ
ฉีดตรงไหน
ฉีดตรงก้นครับผม
ก้นเหรอคะ
อ๋อฉีดตรงก้นเลยใช่ไหม
ครับผม ดูอยู่ไหน
เดี๋ยว เขาเขาฉีดตูดไม่ใช่เหรอไม่ฉีดรูตูด นี่หมอหมอสูตรไหนครับเนี่ยอ๋อสูตรพิเศษใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่คือปกติใช่ไหม
มันจะไม่สวนทางใช่ไหม
นี่คือเด็กเด็กทารกคือต้องฉีดทางทางทวารเหรอ
โอ้ย
ครับผม
โอ้ย
โอ้ย
ชิบหายหมดแล้ว
ฉีดแรงมาก
แล้วคุณหมอไม่กักเลยอะเต็มเลยอะ โอ้ยไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรนะติงลี่ไม่เป็นไรนะ
ฮะ
ฮะ
น้องชื่อไดเม่ค่ะ
เอาเหรอขอโทษโทษโทษ
อ้าวแล้วชื่อติลี่คือ
เอาแล้วติงลี่ใคร
เอาผมเองครับเกินไปหน่อย
อ้าว
โอ้
นะครับต่อไปต้อง
ต้อง
รู้สึกเหมือนหัวใจเต้นช้านิดนึง
โอ้ย
เฮ้ยต้องทำยังไงคะ
จะว่าไปตั้งแต่มานี่คือน้องยังไม่ร้องเลยนะเนี่ย
ใช่
ใช่
ต้องปั๊มหัวใจใช่ไหมครับ
ครับผม
อุ้ย
เอาเลยครับหมอ
ขอขอพื้นที่นิดนึงครับผม
ขอพื้นที่
เอาพื้นที่ด้วยเอาพื้นที่ด้วยระวัง
ต้องพื้นที่
เอาเลยนะครับ
เอาเลยครับ
ระวังกระดูก
เดี๋ยว
ฮะ
นี่คือภาพปั๊มหัวใจใช่ไหม
ครับผม
น้องน้องจะ
ทำไมต้องมาเห็นอะไรแบบนี้ เดี๋ยวเหมยลี่กลับแล้วนะคะทุกคน แต่ไม่มีใครดึงด้วยนะ
เฮ้ยน้องกลับมาเต้นแล้ว
จริงเหรอ
ใช่
ปกติไหมครับ
โห ปกติเป็นจังหวะสามชาติด้วย
อุ้ย
โอ้ย
เดี๋ยว
น้องจะโอเคไหมอ่ะ
ต้องเช็คใบหูครับ
ใบหู
ไม่หู
ครับผม
ยังไงครับ
ทำไมอ่ะเป็นอะไร
เดี๋ยวนะ
ทำไปทำเหี้ยอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวนะใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ยทำอะไรลูกพี่
พี่ออน
โอ๊ย อะไรเนี่ย
ก็เตมี่ไม่สบายเลยมาหาโรงพยาบาลเด็กเตมี่
แล้วนี่โรงพยาบาลอะไร
ไม่รู้คุณหมอจบใหม่เพิ่งเปิดได้หนึ่งวัน
ใช่
คุณหมอเพิ่งเปิดได้หนึ่งวัน
ใช
ครับผม
แล้วแกเอามาโรงพยาบาลนี่นะนี่นะหมอ
่ คือเอาตรงๆ
คือหมดหมดโรงพยาบาลไม่ใช่คนเดียวครับเป็น
เออแล้วเหมยรีบเป็นห่วงน้องไดเม่
เป็นทั้งแผนกต้อนรับแล้วก็เป็นทั้งหมอ
แต่ตอนนี้รู้สึกเป็นห่วงหมอมากเลยอ่ะ
ไม่แล้วแกรู้ว่ามันแบบอืมแต่หน้ามันก็ไม่เหมาะกับการเป็นหมอแล้วนะ
บอกกันเป็นไร
สับปะเหร่อถ้าสับปะเหร่อกูเชื่ออยู่
หมอลามหมอดูวิ
หรือว่า นี่พอเลย
หนูสาดูแลอย่างดี
แล้วอะไรเปียกๆเนี่ย
ฉีดยา
คุณหมอฉีดยาแรงมากฉีดใส่ตูดน้องไดเม่แบบ
ฉีดยา ส่วนก้นนิดหน่อย
ฉีดจากหลอดเต็มคือเต็มหลอดเลย
นี่พวกเธอขำลูกฉันลูกฉันทำไมโรงพยาบาล
เอาพี่เอิญไม่ขำเหรอ
ไม่ขำเอาอะไรมาขำล่ะ
พี่โอหนูสั
พอเลยไล่ออก
ไล่อะไร
ไล่หมอออกเลย
อ๋ออะไรหมอ
เดี๋ยวจะไปเจาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่
อันนี้โรงพยาบาลหมอ
จะไปแจ้งสคบ
ฮะคืออะไร
แปลว่าอะไร
ฮะ
จะไปแจ้งสคบไง
คืออะไรอ๋อ
สคบคืออะไร
ผู้บริโภคอ่ะ
อ่า
อ๋อ
อ่าอ่า
เออ
คล้ายๆกับอย.อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่เขาให้ไปแจ้งสคบจะไปแจ้ง
อุ้ย
พวกเด็กด้วยเหรอ
เออ นั่นแหละไอ้พวกนี้แหละเขาบอกให้ไปแจ้งได้
อุ้ย
โรงพยาบาลโรงพยาบาลไม่ดี
เหรอ
โรงพยาบาลผิดกฎหมาย
อืม
อุ้ย
โรงพยาบาลเออนี่โรงพยาบาลเหรอเนี่ยโรงพยาบาลเถื่อน
โรงพยาบาลเถื่อน
เฮ้ยอันนั้นอะไรอ่ะ
อุ้ย
เชิญเราสองคนโดนไล่ออก
อยู่นี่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 
เดี๋ยว
โดนไล่ออก
ไม่ออก
เดี๋ยวใครต้องบอกก่อนครับว่าใครดูแลดีกว่ากัน
ใช่
ใครจะดูแลล่ะ
เอา
ไม่มีใครดูแลดีเลย
อ๋อ
โอ้โหเหมือนที่อุตส่าห์พาน้องหลับ
ให้คนในคลิปดูไม่มีใครดูแลดีสักคน
ดีทุกคน
อะไรแม่งอันน่ะ
โอ้
ไล่ออกไล่ออก
ไม่ออก
เฮ้ยเดี๋ยว
ไป
ไม่ออก
เอา
let's go
ไม่ออก
เขาไล่
ไล่
ไม่ออกแล้วจะเอาอะไรกิน
แล้วไป ใครดูแลดีกว่ากันคอมเมนต์ด้วยนะครับ
ทุกคนหัดห้ามคนอื่นบ้างห้ามเล่นแบบเฮ้ยอย่าเล่นอะไรแบบนี้ อย่าทำแบบนี้รู้ไหมว่ามันไม่ดี แต่สิ่งที่เห็นมันคือการแสดงนะคะเดนไม่ยังนอนหลับอยู่ โดนเชือดหรือไง
ทุกคนฝากกดติดตามแล้วก็กด support กด subscribe ให้เหมยลี่ด้วยนะคะ
ช่องใหม่นะครับนี่